เดี๋ยวเราลงทะเลกันนะครับ เพราะว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่มีข้อมูลจากทั้งนาซาและจากทางโนอาซึ่งเป็นองค์กรที่มีทั้งข้อมูล เรียกว่าเป็นข้อมูลใหญ่มากทีเดียว ที่จะวิเคราะห์อะไรเรื่องราวต่างๆออกมา แล้วเขาบอกว่าทะเลปีนี้เดือดแน่นอน เดือดยิ่งกว่าปีที่แล้วครับก็มาคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรณ์ ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับ รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณยอดมนูครับ
ครับผมกลับมาคุยกับอาจารย์อีกแล้วเรื่องร้อนๆนะครับ
ครับ
ปีนี้เขาว่าทะเลจะเดือดกว่าปีที่แล้วไหมครับ
อ๋อไม่ว่าหรอกครับมันเดือดกว่าเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยเหตุผลว่าเรา ทั้งนาซาทั้งโนอาที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นองค์กรใหญ่ที่สุดของเราแล้วฮะในโลกเนี่ยฮะ
ครับ
เพราะโลกร้อนนี่มันโลกทั้งใบไม่ต้องแบ่งประเทศนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราพบก็คือว่าข้อมูลตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยปีนี้เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วนะฮะอุณหภูมิน้ำทะเลนะครับประมาณ1องศานะครับซึ่งปีที่แล้วก็ร้อนอยู่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่อุณหภูมิน้ำทะเลสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่บันทึกกันมานะครับ
ครับ อ่า
อุณหภูมิเฉลี่ยผิวหน้าน้ำทะเลนะครับอันนี้เราคุยกัน <coughs> คือเฉลี่ยทั้งโลกปีนี้ร้อนกว่าปีที่แล้วอีก1องศาเพราะฉะนั้นปีนี้ก็
โอ้โห
คิดเอาเองเลยกันนะครับขณะที่ในเมืองไทยเราก็มีสถานีตรวจวัดอุณหภูมิตามที่ต่างๆนะครับ
ครับ
ข้อมูลจากกรมทรัพยากรทางทะเลจากคณะประมงเองก็ชี้ตรงกันว่าอุณหภูมิน้ำตั้งแต่มกราไล่มาจนถึงตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิก็สูงกว่าปีที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดนะฮะสูงกว่ากันประมาณ1องศาซึ่ง ที่น่ากลัวก็คืออุณหภูมิเนี่ยมันเข้าเกิน limit ของปะการังที่จะทนได้แล้ว เรามีอุณหภูมิปะการังทนได้อยู่ที่
อืม
30.5 นั่นเป็นเส้นวิกฤตนะฮะถ้าเกิดอุณหภูมิน้ำทะเลเกิน
ครับ
30.5 ต่อเนื่องกันสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยปะการังจะเริ่มฟอกขาว ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดจะฟอกเนี่ยก็จะไปฟอกกันเดือนพฤษภาคม แต่นี่แค่ต้นเดือนมีนาคมเนี่ยอุณหภูมิที่เราเช็คมาผมเช็คทุกวันนะครับเพราะว่าผมมีสถานีอัตโนมัติผมกดดูได้
ครับ
แต่อุณหภูมิ ตอนนี้ เกือบ32ทุกวันนะฮะไม่ใช่เกือบทุกวันเกือบทุกชั่วโมงใช่อย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันเกิน limit ปะการังฟอกขาวต่อเนื่องกันมา 3-4 วันแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นที่คาดหมายกันได้ว่าปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่เนี่ย คงมาแน่
ปะการังฟอกขาวเนี่ยจะส่งผลอะไรให้กับพวกเราบ้างครับ
อย่างแรกสุดก็คือปะการังตาย อย่างที่สองก็คือพอปะการังตายเสร็จสัตว์น้ำก็หายไปหมดเพราะปะการังเมื่อปะการังเราก็ทราบดีว่าแนวปะการังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำคงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ
ครับ ครับเหมือนโรงเรียนอนุบาลต่างๆนะครับอนุบาลสัตว์เล็กๆพอโตเข้ากลับเข้าทะเล
พอสัตว์น้ำหายไป เป็นหมดทุกอย่างนะครับปลากุ้งปลาเก๋ากุ้งมังกรทุกอย่างอยู่ในแนวปะการังเกือบทั้งหมดนะฮะที่เราเห็นกันเพราะฉะนั้นเมื่อปะการังเสื่อมตายไปสัตว์น้ำหายไปผลกระทบตรงๆก็เกิดขึ้นจริงๆเอาแบบตรงสุดก็สองเรื่องแล้วเรื่องแรกก็เรื่องของการท่องเที่ยว
ดังนั้น อืม ครับ ครับ
เชื่อไหมฮะว่าแต่ละปีเนี่ยเรามีการท่องเที่ยวชมปะการังเนี่ยก่อนโควิดเขามีการคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสถาบันต่างชาติด้วยมาคำนวณให้
ครับ
80,000 ล้าน ต่อปี
อืม
นั่นคือกิจการท่องเที่ยวดำน้ำชมปะการัง
80,000ล้าน ครับ
นะครับเฉพาะชมปะการังยังไม่พูดถึงไปชายหาดหรืออะไรนะครับ 80,000 ล้านเพราะฉะนั้นก็ปะการังตายจะไปดูอะไรนะครับ นักท่องเที่ยวที่มากันแห่กันมาทั่วโลกมาเมืองไทยเยอะแยะโปรโมทกันอุตลุดเขาก็มานั่งอยู่ทะเลเฉยๆเขาก็ลดวันเพราะเขาไม่รู้จะออกทะเลไปดูปะการังที่ไหนในเมื่อปะการังมันตาย
อ่า ครับ
เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นผลกระทบ
มันก็ต้องประกอบกันคนคงไม่ดูแค่ปะการังเขาก็จะดูปะการังด้วยสัตว์น้ำที่อยู่ตรงนั้นปลาสวยงามอะไรต่างๆนิด
ก็มันไปหมดนะครับ
อ่าฉากตรงนั้นมันหายไปแล้วไม่มี
มันไปพร้อมกัน เหลือแต่สาหร่ายฮะ เขาคงไม่ข้ามโลกมาดูสาหร่ายที่ทะเลบ้านเราฮะเขาก็ลดวันเที่ยวลงเขาก็ไปทำอย่างอื่นแล้วก็ไปทริปไปดูปะการังโหนหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินเยอะลูกเรือก็ได้กัปตันก็ได้ใครต่อใครก็ได้เงินตั้งเยอะแยะแล้วมันใช้เวลาทั้งเป็นวันเพราะฉะนั้นก็เท่ากับเราการท่องเที่ยวก็กระทบเพราะว่าเราสูญเสียรายได้เรา
ครับ อ่า อ่า
ค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวก็ลดลงทั้งที่เราอยากให้เพิ่มขึ้นทุกคนก็คงจะทราบกันดีมันก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
อ่า
ในเรื่องของปากท้องชาวบ้านทั่วไปที่เก็บหากินในแนวปะการังพวกนี้เนี่ยก็กระทบเช่นกันนะครับเพราะว่าพอสัตว์น้ำหายหมด
อ่า กุ้ง หอยปูปลาหายไปหมด
แล้วก็จะไปจับอะไรโดยเฉพาะประมงพื้นบ้าน ซึ่งประมงพื้นบ้านเขาหากินได้ในรัศมีแคบๆจากชายฝั่งเขาไม่ได้มีเรือประมง
ครับ อ่า
30-40 ตันที่จะวิ่งออกไป10 กิโล 20-30 กิโลได้เขาหากินได้อย่างมากก็แค่3
อ่า
กิโล 4 กิโลรอบๆชายฝั่งซึ่งแถวนั้นก็คือที่ของปะการังทั้งนั้นถ้าเกิดปะการังตายปลาหายไปจากพื้นที่แถวนี้เนี่ยมันก็ไปไม่ถึง
ครับ
นั่นก็คือส่วนหนึ่งของทะเลร้อน
ครับ
แต่ปัญหาตอนนี้กลายเป็นว่ามันมีปัญหากับอย่างอื่นด้วยมันไม่ใช่ปะการังตายอย่างเดียวอย่างที่สองก็คือหญ้าทะเลวันนี้มันข่าวเพียบเลยครับ หญ้าที่พยูนกำลังตายอดตายตัวผอม
อ่า
หญ้าทะเลเราโดนกระทบ
ฮัลโหล
ได้ยินนะครับ
ครับครับได้ยินแล้วครับอาจารย์
ฮัลโหล ข้อมูลล่าสุดเนี่ยคือทั้งตรังทั้งกระบี่เนี่ยตายเกือบหมดนะครับ
อ่า
กระบี่แต่มันพอหญ้าทะเลหายไปเนี่ยพยูนก็ลดน้อยลงนะครับ นอกจากพยูนที่ไปส่งผลกระทบกับพยูนแล้ว พวกชาวประมงพื้นบ้านที่เขาหากินกับหญ้าทะเลมาตลอดโดยเฉพาะหอยชักตีนเนี่ยเห็นชัดที่สุด
อ่า
ชาวประมงพื้นบ้านเขาจะไปจับปลาตัวเล็กๆไปขายคงไม่ได้ราคามาฮะสิ่งที่เขาต้องการก็คือสัตว์น้ำมูลค่าสูง ก็คือหอยชักตีนนี่แหละตัวที่ราคาแพงที่สุดแล้วโลละหลายร้อยเลยเก็บได้สักโล2โล2โลก็
ครับ
รอดแล้วแต่ตอนนี้พอหญ้าทะเลหายเพราะว่าโลกร้อนเนี่ย หอยชักตีนก็หายไปด้วยคราวนี้เขาจะไปทำอะไรเขาเก็บหอยชักตีนมาตั้งแต่สมัยปู่ยาวมาจนถึงสมัยนี้ไม่รู้กี่สิบปีหญ้าทะเลไม่เคยหายเลยนะฮะโดยเฉพาะหญ้าทะเลที่ตรังเนี่ย
ครับ อืม
40-50 ปีทุกคนก็เห็นหญ้าทะเลกันมาตลอดไม่เคยเกิดภาวะอย่างนี้มาก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบก็เกิดอย่างรุนแรงเพราะว่าเขาไม่เคยคิดว่าหญ้าจะหายเขาไม่เคยคิดว่าหอยชักตีนจะหายหรือสัตว์น้ำ
อืม ครับ
หน้าบ้านจะหายไปเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยส่งผลกระทบ
ทีนี้ไม่ใช่แค่ตัวสัตว์น้ำหน้าบ้านนะครับสัตว์น้ำหลายชนิดที่มาแวะหน้าบ้านแล้วออกไปต่างๆเนี่ยสัตว์ทะเลที่ลึกลงไปอาหารการกินของเราก็คงต้องเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน
ถ้าเกิดเขายังรอเหลือคนจับปลานะครับ ถ้าเขาหายเขาก็กลับเข้ามาหนีเขาไม่มีใครยอมอดตายหรอกครับผมเน้นย้ำคำนี้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาหากินไม่ได้เขาก็ต้องหาทางของเขาเข้าเมืองมาอยู่ในเมืองนู่นนี่นั่นปัญหาต่างๆก็คือตามมาทั้งที่เราอยากให้กระจายคนออกไปอยากให้มีเศรษฐกิจท้องถิ่นอยากให้มี
อ่า
SME ท้องถิ่นอยากให้มีท่องเที่ยวเมืองรองแต่คนอยู่ไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติไม่เอื้ออำนวย
อ่า
จะโปรโมทยังไงจะใส่เงินยังไงมันก็ไม่รอดในเมื่อพื้นฐานสุด
อืม
มันไปแล้วครับ
พูดง่ายๆอันนี้มันกระทบจากวงนอกเข้าสู่วงในด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแต่แค่เราไปว่าปัญหาอยู่แค่ชาวประมงอย่างเดียวมันก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมทั้งหมดครับ
ผมเน้นย้ำอย่างนี้นะฮะว่าถ้าเกิดโลกร้อนนี่มันเป็นปัญหาเล็กๆตื้นๆเนี่ยคนในโลกเขาคงไม่มาประชุมกันเป็นไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี
อ่า
การประชุมโลกร้อนการประชุมที่สำคัญที่สุดในโลกแล้วยุโรปก็คงไม่เลิกรถดีเซล คงไม่โปรโมทรถไฟฟ้าทุกอย่างที่เราเห็นอยู่รอบตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เห็นอยู่ชัดๆแล้วว่าทุกคนพยายามจะหาทางแก้ปัญหานะฮะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่
อ่า
ฝรั่งหรือยุโรปหรือต่างประเทศเนี่ยเขาก็รู้ดีว่ามันกระทบรุนแรงมากมันกระทบแบบพลิกโลกเลยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นมันถึงต้องมีกระบวนการต่างๆปัญหาก็คือมันไม่ทัน
ครับ
มันกำลังจะไม่ทันเพราะฉะนั้นปัญหาคือเราแก้ปัญหาแล้วเราพยายามทำดีกับธรรมชาติมากขึ้น แต่มันอาจจะสายไปนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ตอนนี้ก็คือต้องหาทางอยู่ร่วมกับผลกระทบให้ได้ต้องพยายามช่วยคนที่โดนกระทบแล้วไม่มีทางออกต้องพยายามหาทางดูแลธรรมชาติให้ดีที่สุดปะการังที่เหลืออยู่หญ้าทะเลที่เหลืออยู่อันนั้นเราก็ต้องดูแลที่ดูให้ดีที่สุดแล้วก็ส่วนการฟื้นฟูมันไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะครับขนาด
อ่า
ธรรมชาติยังตายแล้วจะไปปลูกใหม่หรือจะไปทำอะไรใหม่ ถ้าเกิดมันปลูกง่ายขนาดนั้นมันก็คงไม่เป็นปัญหากันทั้งโลกหรอกครับ
นะครับทีนี้ทนถึงว่าอุณหภูมิเปลี่ยนไปขนาดนี้ร้อนแบบนี้ไม่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกเลยด้วยซ้ำพอมาถึงตรงนี้หญ้าทะเลไปแล้วอะไรไปแล้วเราจะช่วยหญ้าทะเลได้ยังไงหรือเราจะเข้าไปปรับตัวต้องอยู่กับธรรมชาติที่เปลี่ยนไปแบบนี้ได้ยังไงครับอาจารย์
คือโลกร้อนเนี่ยมันมี3คำนะฮะก็คือลดรับปรับตัวสิ่งที่เราพยายามทำก็คือลดมีการรณรงค์ต่อเนื่องมันรู้กี่ปีต่อกี่ปีมีการประกาศ
ครับ
net zero มีการนู่นนี่นั่นปลูกป่าช่วยดูดซับคาร์บอนซึ่งพวกนั้นดีนะครับผมไม่ได้หมายความว่าไม่ดีแต่จริงๆก็คือยอมรับว่ามันไม่ทัน
ครับ
คือเราต้องการทำดีโดยให้โลกมันเย็นลงแต่ จากวันนี้ไปอีก30ปีโลกมันจะร้อนขึ้นมันไม่มีทางที่จะเย็นลง ส่วนหลังจากนั้นผมไม่ทราบเทคโนโลยีอาจจะช่วยได้แล้วก็ผมก็คงไม่รู้แล้วเพราะถึงวันนั้นผมก็คงไม่อยู่ในโลกแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ก็คือว่าง่ายๆมันจะมีแต่ร้อนขึ้นกับร้อนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมาถึงประเด็นที่2ก็คือรับกับปรับตัวเราก็ต้องยอมรับอย่างแรกสุดก็คือเราต้องยอมรับก่อนว่าลดโลกร้อนเนี่ยมันช่วยวันนี้ไม่ได้ช่วยปีหน้าไม่ได้ช่วยปีต่อไปไม่ได้มันอาจจะช่วยลูกหลานเราในอีก30ปี40ปีข้างหน้าได้แต่ณวันนี้
ครับ ครับ
จนถึงอีก30-40ปีเนี่ยเราจะเผชิญกับปัญหาโลกร้อนที่หนักขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าเราจะลดอีท่าไหนไม่ว่าเราจะหยุดก๊าซเรือนกระจกหมด
อืม
ทุกอันมันก็จะไอ้ที่สะสมอยู่มันก็จะลากให้โลกร้อนไปอีกหลายปีเป็น 10ปีเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมาถึงคำว่ารับกับปรับตัวขณะที่เราลดโลกร้อนไปด้วยทุกวิถีทางแล้วเนี่ยเรื่องของการรับมือและการปรับตัวก็เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่มีโอกาสนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างชาวประมงที่ผมพูดไปเนี่ยเขาไม่เคยรู้เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำก๊าซเรือนกระจกเลยคืออะไรได้ยินแต่ว่ามีคนพูดถึงโลกร้อนโลกร้อนจู่ๆทั้งแค่ปีเดียวหญ้าหายหมดหอยชักตีนหายหมดปลาหายหมดเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ
คนกลุ่มนี้ก็คือคนกลุ่มที่ปรับตัวได้ยากมาก เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นตรงอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องมาหาทางช่วยพยุงกันนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบเป็นพิเศษนะฮะยกตัวอย่างอย่างคณะประมงเนี่ยเอาถามว่าทำอะไรคณะประมง นี้มาตอนนี้เราไปสอนชาวบ้านเลี้ยงปลิงอยู่นะฮะที่กระบี่ นะครับหญ้าทะเลรอบๆเนี่ยหายหมดแล้วแต่ชาวบ้านยังอยู่ได้เพราะว่าเลี้ยงปลิงแล้วก็ส่งออกแถวปลิงไปขาย
ครับ จริงปลิงทะเลก็ได้ราคาดีนะครับ ตอนนี้เสียง
ทางออก เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาอพยพหนีไปทั้งหมู่บ้านไงและคณะประมง
ครับ อ่า เสียงอาจารย์หายหรือว่าหูฟังผมไม่ดีเดี๋ยวตอนนี้
ครับ ได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินนะฮะ
มาหายหายอยู่อาจารย์
ก็ คือ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะต้องไปถามบริษัทโทรศัพท์เขาเพียงแต่ว่า
<laughs> ตอนนี้เสียงเพราะๆของอาจารย์กลับมาแล้วครับ
ฮะได้ยินนะครับ
ได้ยินครับ ทางคณะประมงก็เลยเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของทำยังไงให้เขาสามารถดำรงชีพอยู่ที่เดิมได้อาจจะต้องมีการปรับตัว ในเรื่องของ
ก็ปรับตัวจากจับปลาหาหอยชักตีนซึ่งมันไม่มีปลากับหอยชักตีนแล้วกลายเป็นว่ามาเลี้ยงปลิงแล้วก็ปลิงเป็นสินค้าราคาสูงอย่างน้อยเขาก็ยังส่งลูกหลานเขาเรียนได้เขายังหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเขาได้นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆที่เราชี้ให้ดู
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ชาวประมงก็ต้องปรับตัวด้วยครับเพราะว่าบางกลุ่มบางอะไรอาจจะเข้าไปเสร็จแล้วบอกไม่เอาฉันจะจับปลาต่อไปปู่ย่าตายายฉันทำอย่างนี้มันก็ต้องยอมรับว่าโลกยุคนี้มันไม่ใช่ยุคก่อนหรือไม่ก็บอกเอาปลาคืนมาจะไปหามาจากไหน
ครับ
<laughs> ผมก็อยากได้ผมก็อยากให้ แต่มันไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า
ครับ อ่า
โลกร้อนมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่แก้ได้ขนาดเลขา UN เนี่ยตะโกนลั่นบอกว่าโลกเดือดแล้วไม่ร้อนแล้วเดือดแล้ว boiling แล้วก็ยัง นั่นเลขา UN นะฮะ
อ่า
องค์การสหประชาชาตินะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเข้ามาถึงขั้นที่
ครับ
มันไอ้คำว่าแก้ปัญหาเนี่ยมันหากันไม่เจอครับ
ตอนนี้พูดยังไงต้องอยู่กับปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้อยู่
ก็อีก40 ปีข้างหน้าจะแก้ได้แต่ตอนนี้ถึง40 ปีข้างหน้าก็หาทางกัน
ไม่เป็นไรก็ตอนนี้อย่างที่อาจารย์ว่าอาจารย์ก็ไม่อยู่ผมก็ไม่อยู่ รุ่นลูกผมต้องรับตรงนี้ต่อไปฉะนั้นจริงๆตอนนี้พวกเราต้องวางอะไรเพื่อรุ่นลูกเพื่อรุ่นหลานที่อยู่ข้างหน้าว่าเขาจะได้สบายขึ้น
เขาไม่เอาไม่อย่าพูดกับว่าสบายขึ้นนี่ครับพูดกับว่าเขาจะได้ยังอยู่รอดเอาแค่นี้ดีกว่าไม่ต้องสบายขึ้นแล้วตอนนี้เอาแค่รอดก่อนต้องรอดอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆสถานการณ์มันแรงมากครับ
อ่า
ถ้าเกิดติดตามผมติดตามอยู่แล้วตอนนั้นรอบๆเนี่ยแรงมากแล้วนักวิทยาศาสตร์นี่ออกมาเตือนจนไม่รู้เหลือใครเตือนแล้วอ่ะ
ครับ
เข้าใจใช่ไหมฮะ คือ
อ่า
นักวิทยาศาสตร์ระดับสุดยอดของโลกก็ออกมาเตือนทุกคนก็พูดเหมือนกันหมด UN ก็พูดใครก็พูดโนอานี่ไม่ต้องพูดถึงพูดอยู่ตลอดถึงจะตะโกนในห้องที่ประชุมว่าพินาศแล้ว
ครับ
ก็ทุกอย่างก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ นักวิทยาศาสตร์แก้โลกร้อนไม่ได้ครับเราไม่เก่งขนาดนั้นฮะนั่นฮีโร่ครับไปดูในหนังเอาเพราะว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเตือนเพราะโลกร้อนเกิดจากทุกคนครับไม่มีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปสามารถแก้โลกร้อนได้
อ่า ครับ
เราต้องหาทางร่วมกันซึ่งคำว่าร่วมกันในที่นี้เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นจนเป็นผลเป็นรูปธรรมจนทำให้ก๊าซเรือนกระจกลดลงณวันนี้ปีที่แล้วกับปีนี้ก๊าซเรือนกระจกยังเพิ่มขึ้นเลยครับ ยังไม่ลดเลย
ครับ
เพิ่มขึ้นทุกปีที่เราปล่อยกัน
อืมประเทศเราก็หนึ่งในประเทศที่ปล่อยก๊าซเหมือนกันนะถึงอาจจะไม่ได้มากนักแต่เราก็ไม่ได้ลดลง
ของเรา <coughs> ของเราใช่ฮะแต่เพียงแต่ว่าของเราในส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเราก็ไม่ได้ลดลงก็คือของเราคือแต่ผมต้องพูดตามตรงนะฮะแนวความคิดของผมเนี่ยจะต่างกับคนอื่นคือของเราเนี่ยไอ้ลดเนี่ยก็พยายามทำกันเถอะแต่ไอ้ที่ผมว่าเราเดือดร้อนที่สุดก็คือถ้าเกิดนับปริมาณก๊าซเรือนกระจกของเราเนี่ยเราอยู่กลางๆนะฮะแต่ถ้าเกิดนับผลกระทบที่เราได้รับเนี่ยเราอยู่ต้นๆ
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่สำคัญก็คือนอกจากรถที่ก็ต้องพยายามกันต่อไปเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่รับมือเนี่ยเพราะว่าเราอยู่ในแนวหน้าของแก๊งที่จะโดนผลกระทบจากโลกร้อน
แล้วทำไมเราถึงอยู่ต้นๆล่ะครับอาจารย์
เราถึงอย่างแรกสุดก็คืออย่างกรุงเทพเนี่ยอยู่พื้นเราราบมากนะฮะเราเป็นที่ราบ
ที่ ครับ
เข้าใจนะฮะเพราะงั้นน้ำท่วมมันเข้ายาวเหยียดทะลุอยุธยาไปด้วยซ้ำ เข้าใจนะฮะน้ำแข็งละลายน้ำแข็งยกขึ้นอย่างที่สองก็คือเรามีระบบนิเวศที่เราอยู่หากินมันทั่วนาตาปีไม่ว่าจะเป็นปะการังหญ้าทะเลอย่างที่บอกไป
อ่า
ไอ้พวกนี้เนี่ยอ่อนแอมากฮะโดนโลกร้อนสภาพผิดปกติแป๊บเดียวไปหมดเลยแล้วเราจะไม่เดือดร้อนได้ยังไงขณะที่อังกฤษเขาไม่มีแนวปะการังครับ
อืม ครับ
เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหากินกับธรรมชาติเราเป็นประเทศที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติระบบนิเวศที่เราทุกคนชื่นชมว่าทะเลไทยสวยนักหนา มีอะไรต่างๆเยอะแยะ นั่นก็คือข้อดีของเราเราเป็นสาวสวยมากในอดีต
ครับ
แต่เมื่อเกิดปัญหาสาวสวยสวยมากคนนี้กำลังอ่อนแออย่างรวดเร็ว
จะเป็นสาวโทรมมากแล้ว
เข้าใจที่ผมพูดนะ
นี่อย่างด้านอ่าวไทยเราทะเลเราก็ตื้น
ถ้าจากสวยเป็นโสด
นั้นผลกระทบของอากาศที่เปลี่ยนไปอุณหภูมิที่หน้าผิวลงไปนี่มันกระทบถึงข้างล่างได้ค่อนข้างเร็วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็น้ำเราตื้นก็เห็นอย่างภาพน้ำเขียวฮะเมื่อวานยังเขียวอยู่เลย <laughs> ผมดูข่าว
อืม
<laughs> ที่ศรีราชานี่มันหน้าแล้งปกติน้ำเขียวแพลงก์ตอนบลูมไม่ควรจะเกิดหน้าฝน เอาตัวเลขง่ายๆนะฮะเมื่อ10
อ่า
ปีก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีน้ำเขียวที่เรียกกันว่าแพลงก์ตอนบลูมเนี่ย
ครับ
15 หน นะฮะปีที่แล้วเนี่ยเรามี76
ครับ
หน
อืม
เพิ่มขึ้น5 เท่าเพราะฉะนั้นคนที่ไปเที่ยวบางแสนก็จะมีการภาพแชร์กันอุตลุดว่าคนเล่นน้ำสีเขียวซึ่งก็มีไม่ค่อยอยากกันเล่นกันนะ นั่นก็คือปัญหาอีกอันหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้นเพราะน้ำเขียวมันก็จะทำให้ปลากำลังโทรมสัตว์น้ำตายมันก็วนกันอยู่แค่นี้แหละครับ
อืม เราต้องยอมรับว่าเราคงหนีไม่พ้นแน่นอนแล้วเราต้องผจญกับสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแล้วโลกนี้คงจะร้อนมากขึ้นแต่จะมีวิธีการอะไรที่เราจะอยู่ร่วมกับความร้อนที่มากขึ้นเนี่ยก็คงต้องช่วยหาทางกันให้ชัดเจนขึ้น
ก็เราก็ต้องพยายามช่วยตัวเองก่อนนะแล้วก็ไปช่วยคนอื่นเท่าที่ทำได้ขณะที่เราลดโลกร้อนเราก็พยายามให้ลดพลังงานให้มากที่สุดนะฮะทุกคนก็รู้ดีว่าโซล่ามีขายทุกคนก็เห็นรถ
ครับ
EV ว่าวิ่งกันราคาก็ไม่ได้แพงมากมายเมื่อเทียบกับรถสันดาปเราก็ต้องช่วยกันทำนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดลดการใช้ของขณะใน
ครับ
ยุโรปหรืออะไรยังมีแคมเปญใหม่ว่า เดือนนี้ไม่ซื้อของใหม่ <coughs> เพิ่งออกมา
ครับ
ไม่ซื้อของใหม่เลย
อ่า
ก็ใช่ไหมฮะเป็นแคมเปญใหม่ในยุโรปที่เขากำลังทำอยู่นี้ชวนเครือข่ายทุกคนแต่ปัญหาก็คือพอไม่ซื้อของใหม่เศรษฐกิจเราก็แย่อีกเห็นไหมฮะมันกระทบกันไปกระทบกันมามันซึ่ง
อ่า ก็ผมเห็น ผมไปที่เยอรมันมีเพื่อนเยอรมันซื้อเครื่องล้างจานบอกรัฐบาลลดให้50%เพราะรุ่นนี้เหมือนประหยัดไฟเบอร์5นะ
ก็ใช่ฮะแต่อันนี้แคมเปญใหม่นี่คือไปซื้อ
ถ้า คุณซื้อของประหยัดรัฐบาลช่วย
ก็ใช่ฮะก็ลดมัน
อืม
ลด EV รัฐบาลก็ช่วยกันทุกประเทศนะครับอเมริกายุโรปทุกคน
ครับ
support รถ EV ทั้งนั้นเมืองไทยก็ช่วยไงฮะเราก็รู้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าบางครั้งมันคือความเคยชินของคนเนี่ยมันเปลี่ยนยากแล้วคนแล้วรุ่นนี้เนี่ยทุกคนก็เกิดมาพร้อมกับยุคบริโภคนิยมซึ่งเราก็รู้กันดีนะฮะพอถึงเวลาที่เราต้องลดการบริโภคเราต้องลดพลังงานเราก็ทำไม่ได้เราติดอยู่กับตัวเลข
ครับ ครับ อืม
GDP ว่ามนุษย์ต้องเจริญขึ้นประเทศต้องเจริญขึ้น GDP ต้องสูงสูง
อ่า
พอถึงเวลาที่ว่า GDP ยิ่งสูงคุณก็ต้องยิ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะเพราะมันสัมพันธ์กันโดยตรงอยู่แล้วมันก็เลยส่งผลกระทบกลับมาว่าแล้วเอาไงดี
อ่า
เข้าใจใช่ไหมครับการเปลี่ยนจะเป็นเศรษฐกิจสีเขียวมันไม่ทำง่ายขนาดนั้นนะฮะในโลกแห่งความเป็นจริง
อืม ครับเราไม่สามารถจะสั่งหันซ้ายหันขวาได้อย่างประเทศที่เขาสามารถสั่งได้ เราคงมีไม่กี่ประเทศในโลกที่ทำได้นะครับ
ในยุโรปทำได้หมดฮะอเมริกาก็ลดลงฮะแต่ปัญหาก็คือเราจะมีอีกหลายประเทศที่มีประชากรเยอะกว่าแต่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้น
อืม ครับ งั้นถ้าบ้านเราในเรื่องของนโยบายที่จะ พูดไงเชิญชวนต่างๆเช่น
ของผม ว่า
นโยบายลดภาษีหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับพวกนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
นโยบายเราเนี่ย ผมคิดว่านโยบายประเทศไทยเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าคือตอนนี้เราทำเรื่องรถเยอะเลยมีประกาศ net zero มีประชุมสนธิสัญญานู่นสัญญาอะไรเต็มไปหมดผมว่าไอ้แต่ปัญหาของเราตอนนี้เราเกิดขึ้นแล้วยอมรับว่าปัญหาเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเรานโยบายของเราควรจะไปช่วย
อืม ครับ
คนที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อนให้มากกว่านี้
อืม
การประเมินผลกระทบการประเมินเป็นรูปแบบของการสูญเสียทางเศรษฐศาสตร์ว่าเสียเงินไปเท่าไหร่กับโลกร้อนประเทศอื่นก็ประเมินกันมาเยอะแยะมากมายแล้วอเมริกาบอกตัวเลขมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่เราของเราเนี่ยการประเมินก็ไม่ค่อยมีเรามัวแต่ไปเซ็นสัญญากับบอกว่า
อืมเป็น ครับ
net zero ประเทศไทยจะร่วมลดก๊าซเรือนกระจกแต่ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากโลกร้อนที่กระทบคนเราโดยตรงเนี่ย
อืม
เรายังไม่ได้ทำอะไรมากพอครับ
อืม ครับอันนี้ก็ขอให้จะเป็นภาครัฐนะครับผมก็ไม่โทษจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นภาคไหนก็ตามก็คงจะต้องมีนโยบายด้านนี้ขึ้นมาให้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าปัญหานั้นเป็นปัญหาของประชาชนซึ่งก็เป็นผลกระทบที่ มันจะกระทบเข้าหาทุกคนเองครับ ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับขอบคุณอาจารย์ธรครับที่นำเรื่องราวตรงนี้มาพูดให้เราได้เห็นว่า
ครับ
เราหนีไม่พ้นแล้วล่ะโลกร้อนแต่เราจะอยู่ยังไงกับโลกร้อนให้อยู่ได้นโยบายที่ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริงๆแล้วก็นโยบายด้านต่างๆที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นก้าวไปโดยที่อย่าไปนึกถึงว่า GDP เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องอื่นๆเรื่องความสุขในชีวิตสำคัญกว่าครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับจากเรื่องราวในทะเลนะครับ